พืชผักผลไม้ดี ลิเกฮูลูดัง มโนราห์กลองยาวเด่น ถิ่นวิปัสสนา
ตำบลป่าไร่ เป็นตำบลในจำนวนสามตำบลของอำเภอแม่ลาน ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอแม่ลานไปทางทิศใต้ ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดปัตตานี ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ตำบลป่าไร่ เป็นตำบลเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประวัติของตำบลป่าไร่ จากการเล่าสืบกันมาพอได้ความว่า ได้มีบรรพบุรุษเข้ามาตั้งถิ่นฐานจำนวนเจ็ดครอบครัว เจ็ดตระกูล แต่เดิมในท้องที่ตำบลป่าไร่ มีลักษณะเป็นป่าร้าง ไม่มีบุคคลอาศัย แต่มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ หรือชาวบ้านเรียกว่า วังน้ำ มีบริเวณกว้างขวางมาก การมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่นี้ ทำให้พื้นที่มีความชุ่มชื้น มีราษฎรที่ยากจนอพยพเข้ามาอาศัยและทำมาหากิน ตั้งรกรากในบริเวณนี้มาก จนในเวลาต่อมาได้มีการเรียกชื่อบริเวณนี้จากป่าร้างเป็นป่าไร่สืบมาจนทุกวันนี้ ตำบลป่าไร่ แบ่งเขตการปกครอง เจ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สองหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ หรือ สามสิบหก ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยสิบหก คน แยกเป็นจำนวนประชากรชาย สองพันสามร้อยเก้า คน จำนวนประชากรหญิง สองพันห้าร้อยเจ็ด คน จำนวนครัวเรือน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน ครัวเรือนส่วนใหญ่ในตำบลป่าไร่ ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา ทำนา และทำสวนผลไม้ รายได้เฉลี่ย เจ็ดหมื่นห้าร้อยสี่สิบ บาทต่อคนต่อปี โดยมีกลุ่มอาชีพในตำบลป่าไร่จำนวน สิบสอง กลุ่มอาชีพ โดยมีผลิตภัณฑ์กลุ่มเครื่องแกงสำเร็จรูปบ้านต้นโตนด และกลุ่มเกษตรผสมผสานเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปเด่นประจำตำบล กองทุนในตำบลป่าไร่มีดังนี้ หนึ่ง กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจำนวน เจ็ด หมู่บ้าน สอง กองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน เจ็ด หมู่บ้าน สาม โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนจำนวน หก หมู่บ้าน สี่ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน สี่ หมู่บ้าน สถานที่สำคัญและการบริหารในตำบลป่าไร่ ประกอบด้วยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวนหนึ่งแห่ง การศึกษาตามอัธยาศัยตำบลป่าไร่หนึ่งแห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลป่าไร่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลป่าไร่จำนวนสองแห่ง โรงเรียนในพื้นที่ตำบลป่าไร่จำนวนสามแห่ง มัสยิดในพื้นที่ตำบลป่าไร่จำนวนหกแห่ง และครัวเรือนต้นแบบหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจำนวนสองแห่ง จากศูนย์เรียนรู้มีชีวิตโคกหนองนาพช ครัวเรือนตกเกณฑ์เป้าหมายในระบบ ที พี แมป ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี
พืชผักผลไม้ดี
มีจำนวน สิบ ครัวเรือน
ลิเกฮูลูดัง
ซึ่งได้ให้ความช่วยเหลือครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
มโนราห์กลองยาวเด่น
ครัวเรือนตกเกณฑ์ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน
ถิ่นวิถีวัฒนา
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านรายได้จำนวน สอง ครัวเรือน ได้ช่วยเหลือครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกณฑ์การคัดสรรจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่ทำการศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบ ตำบลป่าไร่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า ได้จัดเป็นแหล่งเรียนรู้แบบอัจฉริยะ ชี้เป้าแหล่งเรียนรู้สำคัญ ให้บริการด้านเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารของตำบล ให้แก่นักเรียน เยาวชน และผู้ที่สนใจทั่วไป ภายในประกอบด้วย เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ห้องสมุดย่อย บริการศึกษาหาความรู้โดยใช้ คิว อาร์ Code และแอปพลิเคชันคลิกชุมชน โดยมีโทรศัพท์เครื่องเดียว ก็สามารถนำความรู้ไปใช้ที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องพกเล่มเอกสารอีกต่อไป มีห้องประชุม ห้องน้ำ สถานที่ละหมาด โดยการสนับสนุนของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอแม่ลาน นำทีมโดย ผอ.กศน.อำเภอแม่ลาน และทีมงาน การขับเคลื่อนการดำเนินงาน มีคณะทำงานสนับสนุนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง คณะทำงานสนับสนุนการดำเนินงานสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ โดยมีนายอำเภอเป็นหัวหน้าคณะทำงาน และหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอเป็นคณะทำงาน แม่ลานลูมอกกิตอ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข โดยนายวิชิตอ่อนทองอิน นายอำเภอแม่ลาน นำส่วนราชการทุกส่วนราชการลงพื้นที่ พบปะผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา พบปะประชาชน ดูแลบำบัดทุกข์ บำรุงสุข โดยการนำปัญหามาประชุมแลกเปลี่ยน สะท้อนปัญหาในกิจกรรมกาแฟยามเช้า ส่วนราชการรับทราบปัญหา สานต่อตามภารกิจ กิจกรรมจิตอาสา ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ณ ศูนย์จิตอาสาพัฒนาชุมชนตำบลป่าไร่ พัฒนาหมู่บ้าน สถานที่สำคัญ เยี่ยมเยียนครัวเรือน ที พี แมป คนด้อยโอกาส สอบถามปัญหาทุกมิติ โดยส่วนราชการรับเรื่อง มีผู้นำ ผู้รับผิดชอบครัวเรือน ส่วนราชการติดตามงานตามภารกิจในพื้นที่ดำเนินการ และ Change for Good ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน อำเภอบำบัดทุกข์ บำรุงสุข แม่ลานลูเมาะกีตอ การใช้ประโยชน์จากข้อมูล ส่วนราชการต่างๆ ได้นำข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาปรับใช้ โดยนำข้อมูลจาก จปฐ. ข้อมูลจาก กชช. สองค แผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาตำบล ข้อมูล ที พี แมป และข้อมูลอื่นๆ ในส่วนของข้อมูล ซี ไอ เอ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ลาน โดยพัฒนากรประจำตำบล ได้นำข้อมูลโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูล เครื่องมือเพื่อการพัฒนาชุมชน การวิเคราะห์ข้อมูลและการจัดทำแผนพัฒนาตำบล ข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ ประกอบด้วย สาม ส่วนหลักคือ
พืชผักผลไม้ดี
หนึ่ง
ลิเกฮูลูดัง
ข้อมูล จปฐ. ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มโนรากลองยาวเด่น
สองข้อมูลกชช.
ถิ่นวิบัติพัฒนา
สองค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สาม ข้อมูลอื่นๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะได้สภาพปัญหาทั้ง ห้า ด้าน ซึ่งตำบลป่าไร่มีทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้าน จากผลการวิเคราะห์ข้อมูล ซี ไอ เอ ประเด็นสำคัญอันดับแรกที่จะต้องแก้ไขในตำบลป่าไร่คือ การแก้ไขปัญหาความยากจน ลำดับที่สองคือการบริหารจัดการชุมชน และลำดับที่สามคือการจัดการความเสี่ยงชุมชน การแก้ไขปัญหาความยากจน แต่ละหมู่บ้านที่นำเอาข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลโปรแกรม ซี ไอ เอ ไปจัดทำแผนในการแก้ไขปัญหาความยากจน การลดค่าใช้จ่าย และการลดต้นทุนการผลิต ตำบลป่าไร่ เป็นตำบลที่อุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกอะไรก็ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์ มีมาตรฐานรองรับ อย่างเช่น การปลูกเมลอน ตำบลป่าไร่มีกลุ่มเกษตรผสมผสาน ที่ปลูกเมลอนและสามารถนำผลผลิตที่ปลูกตรงนี้ออกไปจำหน่ายและสามารถเพิ่มรายได้ได้อย่างถาวร
ขับขานชื่ออนอตูอยู่ กลองยาวยังมีให้ดูองค์พระนอนนั้นอยู่ คู่ถิ่นแม่ลา สวนยางต้นผลไม้เกษตรอินทรีย์ผสมผสาน มาเถิดลองมาแม่ลานต้อนรับทุกท่านด้วยความจริงใจ